โอมชานติ วันนี้วันที่สามเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน จงมาเป็นของพ่อและยกย่องชื่อเสียงของพ่อ ชื่อนั้นจะได้รับยกย่องโดยการมาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ของลูกลูกยังจะต้องกลับมาอ่อนหวานอย่างเต็มที่ คำถามของเมอรีในวันนี้ความห่วงใยเดียวอะไรที่ลูกๆมีในยุคบรรจบพบกันที่ลูกไม่ได้มีในยุคทอง คำตอบในยุคบรรจบพบกันลูกมีความห่วงใยเดียวในการที่จะกลับมาบริสุทธิ์ พ่อได้ทำให้ลูกเป็นอิสระจากความกังวลในทุกเรื่องลูกเพียรพยายามเพื่อที่ลูกจะสามารถถอดร่างเก่าของลูกได้ในความสุข ลูกรู้ว่าลูกนั้นจะถอดร่างเก่าหรือเสื้อผ้าเก่าๆเหล่านี้แล้วสวมเสื้อใหม่ ลูกแต่ละคนนั้นควรจะถามหัวใจของลูกเองว่าลูกนั้นมีความสุขมากอย่างไร แล้วลูกจดจำพ่อได้มากเท่าไหร่ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ถามตัวลูกเอง ข้อที่หนึ่ง ฉันมีความสุขมากเท่าไหร่ ข้อที่สอง ฉันนั้นมีความศรัทธามากเท่าไหร่ ที่ฉันนั้นเคยเต็มไปด้วยคุณธรรมอันสูงส่งทั้งหลาย และฉันนั้นจะต้องมาเป็นเช่นนั้นอีกครั้งหนึ่งบนพื้นฐานของสีหมัด ข้อที่สาม ฉันได้มา กลับมาสาโทปทานมากเท่าไหร่ ฉันนั้นได้ห่วงใยทั้งวันทั้งคืนที่จะกลับมาบริสุทธิ์และสาโทปทานไหม จุดที่สองลูกจะต้องรับใช้โลกอยู่กับพ่ออันไม่มีขีดจำกัด ให้ศึกษาการศึกษาอันไม่มีขีดจำกัดนี้แล้วก็สอนคนอื่นๆ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกจงเป็นนายผู้ทรงอำนาจแล้วทำสเตทของลูกให้เป็นมันมนบาป โดยการมีสำนึกรู้ของการอยู่อย่างเป็นนาย จงเก็บสำนึกรู้นี้ไว้ให้ปรากฏออกมาตลอดเวลา ฉัน ดวงญาณ คือคลันวันหา นาย ดวงญาณพิเศษ นายผู้ทรงอำนาจ โดยการมีสำนึกรู้ของการอยู่อย่างเป็นนาย จิตใจ สติปัญญา และสันสกาของลูกก็จะได้รับการควบคุม ฉันอยู่อย่างแยกห่าง และเป็นนาย ด้วยสำนึกรู้เช่นนี้ ลูกก็จะทำสเตทของลูกให้มันมนาบาปได้อย่างง่ายดาย การฝึกฝนในการอยู่อย่างละวาง จะทำให้ลูกนั้นคามาทิต คติพจน์ในวันนี้ การอยู่อย่างอดทนและรองรับการประณามและการรบกวนได้ หมายถึงการแก้ไขอาณาจักรของลูก การอยู่อย่างอดทนและรองรับคำประณามและการรบกวน หมายถึงการแก้ไขอาณาจักรของลูก อัจฉะ โอมชานติ